านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้วเนาะ ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นแล้วมันก็อาจจะมีการสูญเสีย หรือว่าเสียหายก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น กับที่ไหนและก็ กับใครทั้งนั้นนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกท่านเหมือนกัน เป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็มด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนเด้อ ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีแผลอยู่ ต้องเปลี่ยนแพมเพิร์ส ขึ้นตรงกันซะแล้วบ่าวเอ็มเอ้ย อย่างนี้ต้อง มันต้องมีสักช่วงเวลาหนึ่งสินะ ที่เราต้องได้เจอกัน ถ้าเจอกันก็มืดอีกแหละ ถ้ามืดก็แมลงเยอะอีกแหละ โอ้ย อะไรจะได้เข้าไปเล่นน้ำ บ้านบ่าวเอ็มเนาะบัดนี้เนาะ คุณมิ้นบอกว่ายาวไปยาวไป ล้างถ้วยทำงานบ้านจ้า ให้คนน้อย บอกกินได้ เอาอย่าง คนน้อยฟุโกะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีน้องฟุกุ <laughs> โอ้ยบ่าวเอ็มเอ้ยจังไหนเด้อไอ้ถึงสิไปหาเจ้าใดเด้อบัดนี้ มัน เวลาบ่ตรงกันนะ เออ ช่วงเช้า เอานะ เดี๋ยวยังไงก็ต้องมีโอกาสเจอกันแล้วนะ ตรงนี้พี่ก็รีบเร่งอยู่นะกับหลักกิโลเพราะว่า มันปล่อยเวลามา หลายเดือนแล้วกลัวงูจะกินหาง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณบ่าวเอมที่มาเป็นกำลังใจนะครับ ก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะ ไปยังไง หาข้าวเลยลูกหิวข้าวแล้ว กว่าจะเสร็จภารกิจอุ้ยแต่ละเช้าแต่ละเช้ากว่าจะได้กินข้าว เอาเร็วเข้า หิวเข่าหิวเข่า มันหิวเข่ามันหิวเข่า
มันนั่งในนี้ทำไมเนี่ย
มาเลยเหรอ ออกไปยัง
เราที่โคนมา
ออกไปเลยนะออกไปเลยนะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงออกไปยัง
ชื่อจะ
ฮะฮะฮะ
หนีแล้ว
ไปยัง
ไปแล้ว ได้ยินเสียงบอกเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะวิ่งกันเตลิดเปิดเพอแล้ว
ไม่ได้เลย เสียงนี้มันศักดิ์สิทธิ์มากเขาบอก ทำไมงั้นมีถึงหรอก
เขาพิการศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ทำไมงั้นเดี๋ยว มีร้องเองอ่ะ เดี๋ยวมีเองกันนั่งนะ
เดี๋ยวหนูหิวข้าวหนูกินเองนะไม่ต้องเตือนหนู
ใช่ใช่ ได้เลยได้เลย เล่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 
อะไรเนี่ย
ไง มันก็บอกไง เดี๋ยวนี้พัดเป่าไงไง ไม่ใช่ มันนะ วันนี้เป่าให้มันหรือเปล่า เราก็ลงไม่มา
พัดลมอะไร ไม่ได้เป่า ไม่เคย